พี่เอมกางเกงในตัวสีแดงหนูอยู่ตรงไหน
อยู่บนโต๊ะที่ทำการบ้านพี่ พี่เอาดิกชันนารีทับไว้
เดี๋ยวหนูไปดูก่อน
เอ็ม ใครเนี่ย
เมียผมเองครับแม่ เพิ่งพามาเมื่อคืนนี้
ไอเอ็มมึงเพิ่งเรียนอยู่ม ห้า มึงพาเมียแล้วเหรอ แม่ไม่ปลื้มจบ
โอ้ยแม่เจ๊อะไปทำไม แค่ชายหนุ่มรูปร่างดีสักคนจะมีเมียมันแปลกอะไรนักหนา
ฟังมันพูด มันไม่แปลกได้ยังไง มึงอะยังเป็นนักเรียน แล้วเมียมึงก็ยังเป็นนักเรียนเลยมั้ง
เด็กมสองครับ ใจและทงกัน
แล้วมึงรู้จักกับมันนานหรือยังเนี่ย
สองอาทิตย์แล้วค่ะ เจอกันในห้องสมุด ไปทำรายงานเรื่องเพศศึกษาส่งอาจารย์ เราช่วยกันทำนอพี่เอ็มเนาะ ตามองตา และเราก็ตกอยู่ในอำนาจของเพศศึกษา แล้วเราก็พากันมาเพื่อทำฝันให้เป็นจริงค่ะ
โอ้ยแม่จะบ้าตายเด็กสมัยนี้ มึงไปอ่านเพศศึกษากันทำไม
จริงๆผมก็ไม่อยากอ่านหรอก แต่ครูเขาให้อ่านเขามีในหลักสูตร
จริงค่ะแม่แต่ก่อนหนูก็ไม่อยากรู้เรื่องหรอก พอมาเรียนเรื่องเพศศึกษาหนังสือเขาก็บอกให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ หนูกับพี่เอ็มก็ลองทำดูเหมือนในหนังสือเป๊ะเลยค่ะแม่
จริงครับ เรารู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติแล้ว รับรองวิชาเพศศึกษาเนี่ยได้เอแน่นอน
กูจะบ้าตาย แล้วมึงไปยุ่งกับเด็กมสองทำไม เด็กมห้าชั้นเดียวกับมึงอะไม่มีแล้วเหรอ
มีครับ ชื่อกนกวันครับ แต่ตัวมันสูงกว่าผม ตอนอยู่มต้นมันตัวเท่าผมนี่แหละ พอขึ้นมปลายมันโตเอาโตเอา ผมคุยกับมันเนี่ยแหงนเมื่อยคอเลยครับ ผมก็เลยไม่เล่เด็กมหนึ่งมสอง ตัวเท่ากันดี เออแม่ผมต้องไปโรงเรียนแล้ว แต่วันนี้น้องการบูนเขาจะอยู่บ้านเขาไม่อยากไปโรงเรียนฝากเมียผมด้วยนะครับแม่ ฝากเมียผมด้วยช่วยดูแลน้องเขาทีหากน้องทำตัวไม่ดี คุณแม่อย่าเพิ่งใจร้อน เมียผมคนนี้ ยังเด็กคนทางที่นอนให้เอาน้ำเย็นลูกก่อนแล้วแม่จะนอนก็ได้ ผมไปแล้วครับ